มาแล้วนานไม่รู้จะนานไปถึงไหน มีไม้ใหญ่แข็งแรงปกป้องคุ้มครองดูแลมานานเนิ่นนาน ในป่ามีแต่อุดมสมบูรณ์ทุกหย่อมหญ้า ลูกไม้หล่นไม่เคยไกลต้น ก็ เกิดก่อเป็นไม้เล็กไม้น้อยเต็มไปหมด คอยคุ้มครองปกป้องดูแลลำต้นไม่ให้เข้าถึงไม้ใหญ่ ให้ได้ระคายเคืองหรือแม้แต่ว่าไม้ใหญ่ ก็ไม่ได้รับอันตราย แต่แล้วนานวันผ่านไป ไม้ใหญ่ ค่อยๆถอยหายเพราะมีมือร้ายเข้ามาตัดไม้ทำลายแล้ว ไม้เล็กอย่างเราก็ต้องออกแรงออกตัว มาคอยดูแลตัวเองและก็คอยคุ้มครองไม้ใหญ่ให้เข้มแข็งต่อไป ทุกอย่างสร้างด้วยมือของเรา ทำด้วยตัวเองอย่ารอพึ่งพิงและรอให้ใครมาช่วยเหลือตลอดเวลาหากเราไม่ลุกยืนด้วยลำแข้งของตัวเองก็เป็นได้แค่กาฝากแค่ขอกินไม้ใหญ่จนไม้ใหญ่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะคอยดูแลคุ้มครองเราไหว แต่ถ้าไม้เล็กๆเจริญเติบโตมีมากมายก่ายกองเท่าไรนอกจากเราจะได้ร่มเย็นเพิ่มเติมมากขึ้นเป็นทวีเรายังมีไม้หลากผลให้กินเก็บเกี่ยวไปได้ตลอดเวลาจริงบ่จ๊ะเพื่อนเอ๋ยแล้วจะมัวเอาเวลาไปคอยเกาะเรียกิน แบบต้นใหญ่ให้เสียเวลาไปทำยายกัน
ไม้ใหญ่ หากเป็นร่มเงาที่ยาวนาน และรอวันผุพัง แต่ถ้าไม้ใหญ่มีแต่กาฝากเกาะกินเต็มไปหมด ไม้เล็กไม้ใหญ่จะช่วยดันช่วยเสริมหาแสงก็คงสู้แรงกาฝากไม่ไหว แล้วคุณเป็นกาฝากหรือว่าเป็นไม้เล็ก ที่ดูแลไม้ใหญ่ ถ้าคุณเป็นไม้เล็ก ไม้เล็กย่อมแตกหน่อเพื่อช่วยขยับขยายทำให้ไม้ใหญ่ได้มีพื้นที่ ใหญ่ไพศาลแผ่ไปกว้างไกล แต่ถ้าคุณเป็นแค่กาฝากที่รอสูบเลือดเกาะกิน กับลำต้น และใบของต้นใหญ่ จะพูดให้ดูดีแค่ไหน จะมองให้เป็นอย่างไร คุณก็เป็นได้แค่กาฝากของร่มไม้ใหญ่ในเวทีนี้เท่านั้นเอง ฝากไว้คิดนะจ๊ะ สำหรับใครที่มีความคิดเช่นนี้ ทัศนคติของคุณมันจะบ่งบอกถึงตัวตนของคุณเองว่า คุณเป็นคนที่เป็นไม้เล็กที่รอวันขยายและเติบโตเพื่อเสริมบารมีให้ไม้ใหญ่ หรือว่าจะเป็นกาฝากที่สูบเลือดสูบเนื้อและดูดดูดดึงทรัพยากรจากลำต้นของไม้ใหญ่ เอาไปใช้ประโยชน์ของตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว ฝากไว้คิดนะคะ ก่อนจะพินิจพิจารณามองในมุมของตัวของคุณเองซะว่าคุณเป็นตัวอะไร และคุณจะมองทัศนคติที่เป็นบวกและตรงจุดถูกประเด็นฝากไว้เด้อ ก่อนที่จะไปตำหนิผู้ใดเขาวิพากษาตัวเองซะก่อนว่าตนคือกลุ่มใด ว่าด้วยเรื่องไม้ใหญ่ที่เป็นกระแสดราม่ากันมากมาย เพราะว่าทัศนคติของเรานี่นะจ๊ะ มันวิบัติกันหนักขึ้นเรื่อยๆ กฎหมายเราอาจจะไม่เข้มแข็ง แต่กฎหมู่เรานี่นะคะ ขยันขย่ำขยี้ แล้วก็ยี่ให้แตก เป็นลายงาผุพังกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าความคิดตรรกะแทนที่จะมองให้เป็นทิศทางที่ดีงาม กลับมองให้ทิศทางที่ทำร้ายช่วงชิงไหวชิงพริบชิงดีชิงเด่นกันซะอย่างนั้นแหละจ้ะ คำว่าต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เป็นร่มเงาที่ปลูกรากฝังโคนมา จนออกลูกออกหลานขยายแขนงกิ่งก้านสาขา แต่ถ้าต้นไม้ใหญ่อันนั้นมีแต่เถาวัลย์พันเลื้อย เกาะกินไม่รู้จักจบจากสิ้น ไม่รู้จักดิ้นรนไปหา และก็ support ให้กับลูกหมากเล็กๆน้อยๆให้มันเจริญเติบโตขยาย ต้นไม้ใหญ่ก็มีวันแต่จะเหี่ยวเฉาตาย เพราะว่ามีแต่กาฝากเต็มไปหมด แล้วคนที่มองเห็นว่าตัวเองเคยพึ่งพิงเคยอาศัยนั่นแหละจ้ะ ตัวเองกำลังเป็นกาฝากชั้นเอกชั้นดี ถ้ากาฝากเบอร์หนึ่ง โอ้โห ซุปเปอร์ฮีโร่หนังเหนียว เรียกว่าเลื้อยกันกอที่เป็นกอนตันๆนะ panok ก็เลยเอามาให้ชมซะวันนี้นะคะว่าเวลากาฝากที่มันหนาเส้นมันเหนียว มันเหมือนกับเชือกที่รัดพันเกี่ยวไปหนักแน่น แล้วมันก็จะผูกเป็นปมหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราตัดกาฝากที่เหนียวแน่นอันนั้นออกไปได้ ไม้เล็กไม้ใหญ่ รวมทั้งไม้ยืนต้นที่เป็นทั้งรากแก้วและก็ลำต้นที่พึ่งพิงมาให้ลูกหมากทั้งหลาย มันได้ขยายขยับมีแสงนั่นแหละจ้ะ มันคือเอกภาพที่แท้จริงที่เราควรจะสร้างสรรค์ ก็ฝากเอาไว้คิดสำหรับใครที่มองจริต
เอ่ออีป้าก็ไม่ได้พึ่งแล้วก็ไม่ได้มองใครแต่มองด้วยหัวใจเป็นธรรมมองคนด้วยความเจตนาดีไม่ใช่มองว่าคำพูดเล็กๆน้อยๆก็บิดกันเป็นเจตนาร้ายเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างที่ตัวเองว่าก็ได้มีแต่ตัวเองหรือเปล่าที่มองและก็คิดร้ายคอยแต่ขยี้และสะสางทำลายเพราะว่าเป้าหมายคือผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นเองหรือเปล่าจ๊ะฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะอ่ะว่าด้วยเรื่องของไม้เลื้อยและก็ไม้หลักไม้ลำต้นเออเวทนาน้องก้องลำต้นลูกไม้เล็กๆน้อยๆที่จะขยับขยายลำแสงคนที่มีความพยายามที่กล้าเดินออกและไปสร้างอาณาจักรให้ เป็นของตัวเองก็เป็นการเสริมคานเสริมแรงให้ลำต้นลำใหญ่ได้มีโอกาสได้ เจ็บแสงอย่างเต็มที่ แต่ไอ้ประเภทประพวกกาฝากไม่ยอมคิดที่จะช่วยดีแต่อวยแล้วก็อำนวยโชค เอาดีเอาประโยชน์ใส่ตัวเองแล้วก็พลอยเอา ความผิดวิคิดร้ายไปใส่หมากเล็กหมากน้อยๆที่มันไม่มีทางจะสู้คนคนประเภทแบบนี้นะคะเออรีบถอนรากถอนโคนจะดีกว่าไหมจ๊ะร่มไม้ใหญ่จะได้มีสง่าราศีเพิ่มเติมบารมีและด้วยมีลูกไม้ลูกน้อยทั้งหลายเป็นที่คุ้มกันเกาะป้องกันภัยให้ฝากไว้คิดนะจ๊ะพวกกาฝากทั้งหลายอย่าเกาะซะจนแบบจะไม่มีอะไรจะกินแล้วนะจ๊ะโอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่เกาะใครกินแล้วค่ะแหมตัวเล็กตัวน้อยเห็นไหมล่ะคะเขาช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยปู่ช่วยย่าทำงานกันเป็นทีมเวิร์คครอบครัวมันถึงจะอบอุ่นและสร้างสรรค์แต่ถ้าครอบครัวไหนครอบครัวนั้นมัวแต่ว่าแย่งกันเป็นกาฝากมึงทำสิกูทำสิเออมึงก็ทำก่อนสิแล้วเมื่อไหร่มันจะขยายและเจริญเติบโตนะจ๊ะกาฝากทั้งหลายและต้นไม้หลักมันก็เหนื่อยนะคะมันก็หายใจเองไม่ไหวเหมือนกันถ้าเจอกาฝากเยอะๆแบบนี้ก็สู้ไม่ไหวนะเว้ยเฮ้ยเออเตือนสตินะจ๊ะก่อนที่มันจะวิบัติไปมากกว่านี้เออเปื่อยใจ เยเมน <laughs>